ไอ้มันขึ้นไป
ไอ้ระวังระวังนะพุ่มแดงระวังพุ่มแดง
ตายตาย
ไม่ฉี่นะเว้ยฉี่
เออฉี่หมดแล้วฉี่หมดแล้วฉี่หมดแล้ว
คาเฟ่พุ่งหน้า
คาเฟ่ตาย
เอ้ยเอ้ยดูดูกูหน่อยเพื่อน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ได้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 
มีล้างอยู่มีล้าง
ตายตาย
สโลว์สโล
Mega Kill กู
สโลให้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 เอาคนเอาคนเอาคนเลย
Mega Kill Mega Kill
เฮ้ยสวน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 
กูยิงกูยิงตบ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 
ตีบ้านตีบ้านนี้เข้าไปตีบ้านนี้เข้าไปตีบ้านนี้
ตีบ้านหน่อยตีบ้านหน่อย
เข้าไปตีบ้านนี้พิยุทธ
อายุตี
ชัยชนะเป็นของกู
คนก่อน
ตีบ้านก่อน
ตีบ้าน
ใจนะ
ตีบ้าน
อย่าเพิ่งใจนะอย่าเพิ่งใจนะ
เข้าได้เข้าได้มามาระวังมา
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มาบน มาบนระวัง
พักละ
หน้าแตก
ตายละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรที่มันที่มันรอเราตอนเลย
โอเคโอเค
มันเอา
เอ้ย
มันได้มันไม่ได้กลับมันไม่ได้วะมันไม่ได้วะ
เดี๋ยวผมไปปวดบู
เยอะตายเยอะตายเยอะตาย
พี่ไม่ยิงป้อมเลย
ด้วยนี่ด้วยนี่
เอ
อพี่ไล่มัน
รอเรียกได้รอเรียกได้ถ้ามัน
มันตามแล้วมันตามแล้ว
เอ้ยไอ้นี่ละใช้คิวใหญ่ใช้คิวใหญ่
ผมไม่ไปนะผมไม่ไปนะมามา
ไม่ไม่
มันเอาเกิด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 
โอเคโอเคโอเค
ตัวไม่ทัน
หกสิบ
มันจะตีกลาง
กลาง
พี่เต่าจะโดนเยอะ
มาอยู่
มันเอาตายเยอะนะเว้ยมาร
อเล่นต้องบนได้ปะ
ตายตายมันตายหมด
โอ้ยไม่ตายตัว
ตาย
เฮ้ยคาเฟ่ตายคาเฟ่ตาย
เล่นบอลได้เล่นบอลได้เล่นบอลได้มามาเราเคลียร์กลางมา
ให้ต้องโดดอีกแล้ว
เอ้ยหมด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ระวังฉี่ระวังฉี่ระวังฉี่
ฉี่ตัวผัก
เรียกอะไรบ้างพี่เต๋า
เฮ้ยไหวอยู่นะ
พี่รออยู่
มันตามมันตาม
เข้าไหวแล้วที่เรากลับด้าน
มันชื่อเปล่า
สวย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 
เอ้ยมาปิดอยู่มาปิดอยู่มาปิด
มามามาเกี่ยวทันมาเกี่ยวทันมาเกี่ยวทัน
พี่เต๋ารอผมเกิดแป๊บเดี๋ยวเขาเรียก
เอาสักตัวเอาเปหน้าก็ได้นะมัน
จะตายแล้วก็หลัง
กลางวงเลมอนกลางวง
ไปเลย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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูค้ำกลางไว้เดี๋ยวกูค้ำกลางไว้มีเวฟให้เราเล่นต่อเรื่อยๆได้
ต่อดิปิด
จบได้ได้
มันจะพีชีพเวฟ
เออมัน
ร่วง
พีชีพแล้วพีชีพแล้ว
โอ้โหแล้วมันไม่ตายเลยเนี่ย
ผมสโลผมสโลสโลให้
มีเว็บล่างมีเว็บล่างมีเว็บล่าง
เอาล่าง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 
มาล่าง
มันเกิดมันเกิดมาทำอะไรไม่ได้เกิดมา
ดวงใบแบ็ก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 
มีล้างมีล้างมีล้าง
ดวงมีแข่งนะดวงมีแข่งนะมาโดดมาแข่งได้อยู่
ไอ้เย่จะเกิดแล้วนะดูดี
สองสองป้อมแรกสองป้อมแรกสองป้อมแรก
สองป้อมเลยกันสองป้อมเลยกัน
เอาสองป้อมดีกว่า
มาอยู่มามามาอยู่
มันจะดันกลางมาพี่
ไม่อยู่มา
พี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยช่วยช่วย
เออ
ไอ้มันขึ้นไป
ไอ้ระวังระวังนะพุ่มแดงระวังพุ่มแดง
ตายตาย
ไม่ฉี่นะเว้ยฉี่
เออฉี่หมดแล้วฉี่หมดแล้วฉี่หมดแล้ว
คาเฟ่พุ่งหน้า
คาเฟ่ตาย
เอ้ยเอ้ยดูดูกูหน่อยเพื่อน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ได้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 
มีล้างอยู่มีล้าง
ตายตายตาย
สโล
Mega Kill กู
สโลให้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 เอาคนเอาคนเอาคนเลย
Mega Kill
Mega Kill Mega Kill Mega Kill
ขอบคุณมากเพื่อนๆกลับบ้านแล้วก็
กลับ
กลับได้กลับน้องได้
เมื่อกี้ดีแล้วกูไม่ยิงกูนั่งซูม
นั่งซูมไหม
เอ่อ
มีแค่มีแค่บอนนี่นะมีฟิกอะ
ฟิกฟิกฟิก
เกือบตายเกือบตาย
ทาร่าเจ็บ
กูไปสวนกูไปสวนตายตายตาย
เฮ้ยสวย
สวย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 
เฮ้ยกลางมาเฮ้ย
กูได้พุ่มกูได้พุ่มไหมพี่พี่เก่งดึงหน่อยเฮ้ย
โอ้โทษเลยว่ะ
ไม่เป็นไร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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้ย
เฮ้ยกบกบลีกบลีกบลีไหวอยู่ไหวอยู่น้อง
กบมันตีอะกบมันตีนี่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 กบนี่
เฮ้ยสวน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 
กูยิงกูยิงกบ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 
ไอ้กูถ่ายกูถ่ายกบไอ้บอนนี่บอนนี่ตายทาร่าทาร่า
ทาร่าทาร่า
เฮ้ยค่อยๆเล่นนะตาล่าไม่ตายนะ
ป้อมล่างพิยุทธพิยุทธป้อมล่างเฮ้ยกลาง
กลางได้อยู่นะ
กลางได้อยู่กลางได้อยู่
ตีสิบวิ
เฮ้ยระวังมันฟิกรวบ
กบไม่มีฟิกกบไม่มีฟิก
กบรวบกูกบรวบกู
ไม่มีฟิก
กูไม่มีล้างด้วยยี่สิบเจ็ดวิล้าง
ฟุกไล่มันให้อยู่ในป้อมได้ป่ะให้
เฮ้ยดูตูดคนดูตูดคนกูจะไปกูจะไปยิง
ยี่สิบเจ็ดวิยี่สิบเจ็ดวิกูล้าง
เฮ้ย
ฆ่าแม่งดิ
กูปัดให้กูปัดให้
ตายเนี่ย
กูถ่ายกูถ่ายกูถ่าย
ตาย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 
รอรับกลาง
ตายตายทำกลางคนนึง
พี่พี่เก่งเราโดนรวบพี่ตรงกลาง
มันมีฟิกรวบ
มีกูมีล้างมามารวบรวบรวบ
มันจะมันจะรวบ
เฮ้ยกูใส่ให้ก่อนเลย
สวยก็ล้างแล้ว
เล่นค่อย
เฮ้ยกลางกลางมากลางได้ป่ะ
กลางกลางกลาง
พี่ฟุกดึงหน่อยพี่ฟุก
เฮ้ยกูติดทาร่านะเว้ย
ทาร่าติดทาร่าติดทาร่าทาร่า
พี่จะถ่ายออกได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่มี
ออกมาออกเลยออกเลยถอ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 ย
ถอย
เฮ้ยกูตายนะเว้ย
ใจเย็นใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อย
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยมันจะรวบ
ตีกบอันตี
กูหลบได้กูหลบได้กูหลบได้กูรอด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 
หลังมาเจ็บ
กูกูช่วย
หลังมาเจ็บนะเว้ยหลังมาเจ็บนะเว้ยดึงมาหน่อยดึงมาหน่อยเลยให้แล้วทาร่า
ทาร่า
ทาร่าทาร่าทาร่า
ตายทาร่าตายดูกู
ค่อยเล่น
เฮ้ยสวย
ค่อยเล่นค่อยเล่น
ไปเล่นไปใจเย็น
จะตายจะตายจี้ไป
เย็นใจ
อได้อได้อได้
ไปโอบ้าไปโอบ้า
อติอติเอ้ยมันสามตัวเองนะเว้ยมีแข่งสองมีแข่งตัวหนึ่งวันเดอร์
ล้างแล้วล้างแล้วนะ
ดึงหน่อยดึงหน่อยหน่อยอติสองวิเฮ้ย
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อยเฮ้ยเฮ้ยกูตายว่ะ
เฮ้ยวันเดอร์เสียอติเฮ้ยดูวันเดอร์หน่อย
วันเดอร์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 
วันเดอร์วันเดอร์ก่อนวันเดอร์ก่อน
วันเดอร์ก่อนวันเดอร์ก่อนยิงไปยิงไป
วันเดอร์วันเดอร์
เดอร์ตายมันเดอร์ตายมันเดอร์ตาย
เฮ้ยดูกู
กูถ่ายกบกูถ่ายกบกูถ่ายกบ
เฮ้ยมันเกิดเยอะนะ
ตายแล้วกูตายกูตายกูตาย
ตายตายตาย
เล่นสามทาง
มาดึงมา
สามทางเฮ้ย
สามทางแล้วสามทางแล้วค่อยๆค่อยๆค่อย
ไปทำบนมาฟุก
ทาร่าจะตายแล้วนะเว้ยอติหกวิอติหกวิวันเดอร์
เฮ้ยกูตายกูตายกูตาย
เฮ้ยเล่นวันเดอร์วันเดอร์วันเดอร์อติสอง
วันเดอร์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 ทาร์เก็ตทาร์เก็ต
ตาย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 
ตายวันเดอร์ตายตายวันเดอร์วันเดอร์วันเดอร์
เฮ้ยก่อเกิด
ก่อเกิดหมดเลยก่อเกิดหมดเลยจะตายห่าหมดเลย
จะตายหมดแล้วสี่ตัว
เฮ้ยจะตาย
เฮ้ยจะตายหมดเลย
เฮ้ยไหวนะเว้ย
เราดูเราดูสิบวิมีอันติ
พิวจะหลุดนะ
มันจะรวบมันจะรวบ
ไม่ได้ว่ะทุกคน
รอก่อนรอก่อนเอ้ยเอาคนก่อน
คนก่อน
คนก่อนคนก่อนคนก่อน
ตัวหน้าตัวหน้าตัวหน้าทาร่าหน่อยเฮ้ยพี่จะตายด้วย
ตีบ้านตีบ้านนี้เข้าไปตีบ้านนี้เข้าไปตีบ้านนี้
ตีบ้านหน่อยตีบ้านหน่อย
เข้าไปตีบ้านนี้พิยุทธ
อายุตี
ชัยชนะเป็นของกู
คนก่อน
ตีบ้านก่อนอย่าเพิ่งใจนะ
ตีบ้าน ตีบ้าน
อย่าเพิ่งใจนะอย่าเพิ่งใจนะ
All In ใส่ให้สุดไปพร้อมกัน อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย